หลายๆ 7 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจพี่น้อง นี่บักเช้าไปบักนาวบ่แก่แต่ว่าแฮ่งหล่นมึงพี่น้อง เช้านี่ไปจัดสวนจักหน่อยนั่นเด้ บักนาว ฝนบ่ตก มื้อวานนี่ฝนตกอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้ฝนบ่ตกปานใด มื้อนี้ฝนบ่แฮง แต่ว่าแฮ่งลมๆ มื้อนี้ หวัดดีค่ะ 8 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 8 ล้านดวงใจ 8 ล้านดวงใจ บักนาว อันนั้นบักนาวดูไบ อันปลูกอยู่ อันปีหนึ่งได้กินจักแปดหน่วยนี่ล่ะพี่น้อง นอกนั้นมีแต่ใบ เว้าเรื่องเขียวชอุ่มงามโพด แต่ว่ามีแต่ใบ ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ปลูกบักนาวจั่งใด๋ก็บ่ดกอุบาทว์อุบาย เจ้านายเอามาให้ปลูก ต้นงามงาม แต่ว่าแฮ่งเป็นบักนาวดูไบพี่น้องเอ้ย หน่วยอันนี้ก็บ่ทันแก่ดอก แต่ว่าแฮ่งหล่นก่อน หน่วยใหญ่อยู่บักนาว น้ำหลายหอมดีดี แต่ว่าหน่วยนี้บ่ทันแก่นี่ บ่ทันฮอดยามมัน สิแม่นกระรอกหรือหยังบุไปกัดขวน หรือแม่นหยังกัดขวนหล่น หวัดดีค่ะ 5 ล้านดวงใจ โอ้ย เขาเจ้าว่าฝนตก ไหลมาทางอุดรหนองคาย ไปทางหนองคายทางอุดร จั่งว่าสิได้โทรถามอยู่ทางบ้านนั่น น้ำท่วมบ่ซั่นเด้ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยท่วมบ้านปานใดดอก ท่วมอยู่ทุ่งนา นาท่วมแหน่อยู่ เพราะมันเป็นห้วยคลอง นาอยู่ติดกับห้วยคลองเนาะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นห้วยคลอง ฝั่งหนึ่งเขาเอิ้นห้วยกองสี หวัดดีค่ะ 10 ล้านดวงใจ โอ้ย พี่น้องได้ 10 ล้านดวงใจแล้ว ดีใจคัก ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจให้ เสียงเจ้านายเปิดประตูตึบตับตึบตับอยู่ เบิ่งบักนาวพี่น้อง เอาไว้ทานใส่ตำบักหุ่ง ไว้ถ้าใส่แจ่วใส่ตำบักหุ่ง ใส่พริกน้ำปลาก็ได้ ใส่หยังก็ได้ ขอบคุณเด้อ 5 ล้านดวงใจพี่น้อง บ่ได้ไปเบิ่งสาวดาได้มื้อสองมื้อแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นได้ยอดวิวหลายหลาย คนเข้าไปเบิ่งเพิ่นหลาย เข้าไปเบิ่งคนผู้งาม เพิ่นเต้น มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็คนเข้าไปเบิ่งเป็น 300,000 400,000 เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อันนี้เข้ามาเบิ่ง 10 คน 20 คนก็ดีใจแล้วล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง บักนาว นี่ถือว่าหน่วยน้อยเด้ แต่คันเขาแก่แท้ๆ เขาหน่วยบักใหญ่ หน่วยใหญ่คือหยัง สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย ยุง ขอบคุณหลายๆ เจ้านายสิเฮ็ดหยังกินอยู่บ่ มื้อวานหมักกระดูก มื้อวานหมักกระดูกหมูไว้หลายมื้อ ว่าสิไปให้ลูก ไปหาลูก มื้อวานก็ลืมเอากระดูกไป ลืมกระดูกไปให้ลูก ขอบคุณหลายๆ เด้อ 6 ล้านดวงใจ 4 ล้านดวงใจ ซื้อกระดูกนำรถเขามา รถเขามาขาย ซื้อไว้ หมักไว้ ว่าสิเอาไปให้ลูกชาย มื้อวานลืมซ้ำ มื้อวานลืมซื้อกับรถอั่นพุ่มพวงไว้ ซื้อกับรถพุ่มพวงไว้ว่าสิไปให้เขา เลยลืม บ่ได้เอาไปให้เขา ก็สิได้กินเองแล้ว สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ